รัฐบาลในราคาต่ำแล้วไม่เคยเปิดเผย แล้วใครก็ตามจะส่งออกจะอะไรต่างๆ ต้องซื้อข้าวจากนายหน้ารายนี้นะฮะ เวลานี้กระบวนการเปลี่ยนแปลงวิธีการตรงนี้เริ่มฉลาดขึ้นหลังจากที่ถูกปปชคุณวรงค์ไปร้องปปชเรื่องข้าว จี ทู จี แล้วเวลานี้กระบวนการเปลี่ยนแปลงไปอีกแล้วนะฮะ โอเค ทีนี้ผมพูดถึงหลักฐานในการทุจริตเราไม่ได้กล่าวหาลอยๆเราหาหลักฐานมีหลักฐานอยู่ เจ็ดแปดประการ นะฮะหนึ่งข้าวหายจากบัญชีตอนที่คุณสุภาประธานคณะอนุกรรมการ ปิดบัญชีไปตรวจสอบบัญชีแล้วพบว่าข้าวหายไป สองจุดเก้า ล้านตันข้าวสารนะครับไม่ใช่ข้าว แล้วรัฐบาลก็เลยส่งตำรวจไปตรวจโกดังทั่วประเทศหนึ่งวันซึ่งเป็นเรื่องโจ๊กแล้วถึงขนาดเป็นโจ๊กขนาดนี้ตำรวจก็พบว่ามีข้าวสารหายจริงๆหนึ่งล้านตันแต่ไม่เคยเปิดเผยข้อมูลชุดนี้ นะฮะประการที่สองก็คือมีการส่งออกข้าวนึ่ง สองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านตันในปี ห้าห้า การจำนำจะไม่มีข้าวนึ่งข้าวนึ่งนี่ต้องอธิบายอย่างนี้ฮะข้าวนึ่งก็คือเอาข้าวเปลือกมานึ่งแล้ว จึงเอาไปทำให้แห้งแล้วค่อยสีเพราะว่าคนที่ตะวันออกกลางกับคนที่แอฟริกาชอบกินข้าวนึ่งมันจะมีกลิ่นพิเศษ ลักษณะพิเศษของมันแต่การจำนำยังไม่เคยบอกว่าให้โรงสีเอาข้าวไปนึ่งไม่มีกระบวนการนี้ในกฎกติกาเลยแต่มีข้าวนึ่งส่งออก สองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านตันทั้งทั้งนี้ในปี ห้าห้า ข้าวส่วนใหญ่อยู่ในมือของรัฐบาลเอามาจากไหน อันเนี้ยเป็นใบเสร็จใบใหญ่เลยที่แสดงให้เห็นชัดว่ามีการทุจริตแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการแอบเอาข้าวที่จำนำเป็นข้าวเปลือกไปขายให้โรงสีข้าวนึ่งหรือโรงสีข้าวนึ่งในโครงการนี่แหละเอาข้าวเนี่ยไปส่งออก นะฮะมันไม่ใช่ จี ทู จี แน่นอนเพราะมันไม่มี จี ทู จี ที่เป็นข้าวนึ่งนะ อันที่สามรัฐบาลยืนยันว่ามีการส่งออก จี ทู จี อันนี้ปปชลงมติไปแล้ว หก ประเทศ หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านตันในตัวเลขกรมศุลกากรมีตัวเลข จี ทู จี แท้จริง สองร้อยสิบ ตัน กรมศุลกากรนะฮะตัวเลขหลวงนะฮะ แล้วทีนี้เอาตัวเลขกรมศุลกากรอีกหกประเทศนี้รวมส่งออกทั้งเอกชนทุกประเภทเพราะว่าท่านรัฐมนตรีอ้างบอกว่าเป็นการส่งออกผ่านเอกชน แปดแสนแปดหมื่น ตัน ไม่ใช่ หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านตันทำไมต้องโกหก นี่คือเรื่องใหญ่นี่คือเหตุที่แล้วปปชจับเรื่องนี้เพราะว่ามันมีใบเสร็จนะฮะแต่ตัวเลขใหญ่เนี่ยมันเห็นแล้วตัวเลขทางการเนี่ยมันเห็นแล้วว่าโกหกนะฮะ รัฐบาลขายข้าวถุง ในราคาต่ำนะฮะ ในราคาต่ำแล้วก็ได้งบประมาณมาซื้อข้าวถุงให้ใครก็ตามจ้างไปซื้อข้าวไปทำข้าวถุงขายข้าวถุงให้บริษัทพวกนี้ในราคาต่ำแต่ว่าข้าว หนึ่งจุดห้า ล้านตันเนี่ยเข้าสู่ร้านค้าราคาถูกคือร้านถูกใจแล้วก็ถมฟ้าจำนวนน้อยส่วนใหญ่ไปขายในตลาดเพราะพวกนี้ซื้อข้าวจากรัฐบาลในราคาถูกแล้วไปขายข้าวถุงในราคาตลาดก็กินส่วนต่างที่ผมเรียกว่าเก๋าเจี๊ยะนะฮะ อันนี้คือข้าวถุงนะฮะ อันนี้ก็คือราคาที่เป็นส่วนต่างที่เป็นตัวเลขทางการผมยืนยันนะผมคำนวณทุกอย่างจากตัวเลขทางการไม่ใช่ตัวเลขที่เราไปสำรวจแต่อาศัยตัวเลขทางการแล้วตัวเลขทางการนี่ยืนยันเลยนะฮะว่าว่าราคาข้าวที่ระบายโดยเฉลี่ยในปีในปีห้าห้า ห้าสี่ห้าห้าเนี่ยแท่งสีแดงแล้วปีห้าห้าทับห้าหกเนี่ยก็แท่งสีแดงอีกรอบหนึ่งกับรอบสองนะแล้วราคาข้าวสารในกรุงเทพและส่วนต่างคือเก่าเจีย อันนี้ตัวเลขทางการ นะฮะเพราะว่าถ้าทำงานอย่างนี้เนี่ยเราไปอาศัยตัวเลขอื่นไม่ได้ต้องอาศัยตัวเลขทางการนะฮะ ตัวเลขราคาเหล่านี้เขาไม่เปิดเผยนะฮะแต่เผอิญตอนที่มีข้าวหายแล้วรัฐมนตรีวราเทพถูกสั่งให้มาดูแลแล้วก็มีการนำตัวเลข ออกมาเปิดเผยในที่สาธารณะแล้วแต่ตัวเลขไม่ได้คำนวณผมไปคำนวณจากตัวเลขเหล่านี้แล้วพบว่าราคามันต่ำมากแล้วไม่มีใครกล้าเถียงผมเรื่องพวกนี้ พวกพรรคเพื่อไทยสสพรรคเพื่อไทยบอกว่าอาจารย์นิพนธ์นี่พูดแต่ตัวเลข ไม่เคยพูดเลยว่าในความประโยชน์ของโครงการนี้เนี่ยมันมี social benefit นี่ผมกำลังพูด social cost นะฮะวันนี้ เราไปขายตัดราคาบริษัทเอกชนให้รัฐบาลอิรัก นะฮะ โอ้โหตัดราคาต่ำมากแล้วใช้บริษัทต่างชาติบริษัทหนึ่งนะฮะเป็นบริษัท ที่เป็นของอินเดียเป็นบริษัทนายหน้าแล้วเสร็จแล้วส่งข้าวคุณภาพต่ำเข้าไปรัฐบาลอิรักไม่ยอมรับแล้วคุณทักษิณรู้เข้าก็โกรธมากบอกว่าทำอย่างนี้ได้ไงเสียชื่อ นี่ขนาด คือทุจริตในประเทศไม่พอยังจะคิดไปทุจริตที่ต่างประเทศอีกนะฮะ ก็เลยเลยเสียเสียปัญหาเสียเสียหายมากเรื่องนี้แล้วก็ปิดบังข้อมูลต่างๆไม่ยอมเปิดเผยรายละเอียดในการขายข้าวทั้งทั้งที่เป็นขายเป็นการขายในประเทศแล้วข้าวเป็นของพวกเรานะ เพราะเงินภาษีเรา กระทรวงพาณิชย์ยึดคืนอำนาจการรับรองการส่งออกข้าวขาวซึ่งเคยให้สภาหอการค้าไทยทำเพราะอะไรท่านทราบไหมฮะเหตุผลเดียวฮะเพราะถ้าอันนี้สภาหอการค้าไทยทำสภาหอการค้าไทยจะรู้ว่าบริษัทที่ได้